ตอนนั้นว่าตรวจ
โอ้โหแต่ว่าเลขท้ายสองตัวที่ได้รางวัล
ตัวใดก็พ่อเลขทูบย้ำ
ฮะ
ตัวใดก็เลขทูบ
สามหกหก
สามหกหก
อืมก็ซื้อหกหกสามหนวดต้นเอา คันว่าอยากขยาย <laughs> คันว่าต้นก็ซื้อ สาม หกสามสามหกเลย เท่านี้
เอา
ที่ใด มัน
ป่ามาแบบด่วนๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ อืม
แต่ตัวเลขที่พ่อปล่อยอั่นตองวัดเมื่อ วันที่หนึ่ง
อืม
สิบหกเลยนะ
อยู่น้ำกัน
พ่อ
เนี่ย
พ่อยังมั่นใจคือเก่าอยู่แม่นบ่พ่อ
มันใจเก่า บ่ได้หนี้เลี้ยนให้อยู่ล่างเลี้ยนให้อยู่ล่างสิบแปดเก้า เลี้ยนให้แล้วเนี่ย
เน้นให้อยู่ล่างคือแปดเก้า
นั่นตัวเดียวน่ะ
ตัวเดียว
ตัวนั้นน่ะมักคัก
เฝ้าหาลอตเตอรี่ไว้เลยบ่พ่อ
แปดหกแปดเก้าแปดเจ็ดนี่แหละ
ยายเปิดเสียงสำบ่
ก็หาลอตเตอรี่ว่านได้ขายเลยเขา
ฝันบ่นี่พ่อพ่อฝันบ่
ฟันต้องวัดเกื้อสร้างมันให้ให้ นอนอยู่ไสก็ว่าคักมากวน เอาอันง่วงมันดังมันน่ะเนาะขึ้นไปนอนเทิงหลังคาก็แง่สังกะสีไปใส่ตีนพุ่นแง่อยู่เสีย
อืม
เลยสูนมันเมื่อยมันคือมากวนเฉยเดิน ยิ่งก็น่าสร้างเด้อ สร้างปืนพวกขากันล่ะ
อืม
มันเลยแล่นลงทงหน้าพุ่นมันบ่ขึ้นมาเลยเลยผมยาสิเด้
ฝัน อืม ฝันเห็นสร้างสั้นตีไปเรียกตัวได้ล่ะ
มันเลขอยู่สูงนั่นแหล้ว
สร้างมันก็เป็นเก้าตัว
ถ้าอยู่สูงนอนเทิงหลังคามันก็ไปแง่เนาะ
อืม
สร้างเขาก็ว่าเป็นเก้าแต่เลขฝันเห็นสร้างมันมีเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งเลขสร้าง
เข้ายังล่ะ อืม
อ๋อเลขอันทำนายฝันน่ะ
แม่นบ่มันทำนายสร้างเลขฝันเห็นสร้างสร้างมันในน้ำใดนะ
ครับ
ในน้ำสร้างมันเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง นั่นล่ะ เบิ่งในตำราเด้อ
กับพอดีที่พ่อเว้าเมื่อปล่อยไปคันสู่ไว้กัน
แบบทำนาย
ก็มาแม่นบ่พ่อ
แม่น แปดตัวเดียวนี่ล่ะ
แปดตัวเดียวนี่
ซื้อยังไงติดแปดงวดนี่
อืม ลามสู่ไว้ก็ขาด
ขาด ขาดมา <laughs> เบิ่งมันสิแม่นบ่
บัดนี้ พอปล่อยแนวทางให้ไปแล้วให้เอฟ
ครับ
ซี ไปแล้วมาฝันเห็นสร้างอีก
แม่นฝันต่องวดได้เด้ เมียบ้านไปนอนอยู่หั่นก็ฝันยังขึ้นเลย
ค่ะ ฝันยังมาขึ้นแต่ว่าเลขนี่พ่อเลขออกปุ๊บพ่อให้ปั๊บ
ฝันสร้างมาไปแง่น่ะ แม่น
เล่าวันนี้กลับไปยังมาแรงไปนอนฝันเห็นสร้าง อ่าเรา
มันกวนน่ะนะขึ้นไปนอนทางหลังคาบ่มันเฮียนใหม่จังซี่เป็นเฮียนเก่าตั้งสมัยเก่าเนาะ
ค่ะ
เฮียนสมัยเก่ามันจะเฮียนสูงหมดทางตารางเพิ่นผูกงัวผูกควายนั่นบ่ล่ะ อันเพิ่นนั่นจัก ตกมันจักมันหยังนั่นเอาง่วงกันแง่ขึ้นไปนอนทางหลังแง่แง่น้ำตีนน้ำขาเนี่ย มันศูนย์เนาะบ่ค่อยนอนเนาะอันบ่ ขึ้นมาหลีทางหลังคามันก็นำมาแง่เนาะซั่นดอกว่า ว่าสิยิงมันนี่แหละมันเล่นแล่นลงทางหน้าเล่นหูเมียซะนี่
อืม
นั่นแหละที่เท่านั้นความฝัน
มันจะ สิบ่เป็นแปดเก้าซะบ่
เพื่อนก็
ก็นั่นแหละ
เก้าแปดแปดเก้า
ครับ
บ่มักบ่
มักอยู่ล่างนั่นแหล้ว
อืม
อืม
เก้าแปดแปดเก้า
เพราะมันเนี่ยทั้งล่างไปใช้บนเนาะ
ครับ ได้มักเก้าแปดแปดเก้า
ครับอยู่ล่างแต่ว่าให้บวกคือเก่า
ครับอยู่ล่าง ครับ
แรกมันถึงว่าสิมาสูงงวดนี่ ตัวร่องมันก็มีเจ็ดกับแปด
ก็มีแปดเจ็ดนี่ละที่
โอ้ เออเจ้าตัวร่องมีเจ็ดกับแปดกับเก้าสามตัวเท่านี้
อืม
เดือนแปดร่องเจ็ดกับเก้า <laughs> วางทันเลย ให้ร่องไว้ซื้อนั่นแต่ว่าเดือนตัวเดียว คือว่าหันในเดือนสี่เนี่ย ว่ามันคันไว้กับขาดมากยังบอกคักแล้วสี่นะ คักว่าท่านออกมาก็มีสี่เลย
วันนี้ก็คือเก่า
คือเก่า อันเลขเด่นนี่สูตรของพระ พระนี่นะน้ำเพิ่นบ่ให้บอกน้ำซื่อเพิ่น
ปู่นิรนาม
เพิ่นสอนให้ ไปพ้อกันโดยบังเอิญนี่น่ะสอนให้ เอาว่าพอออก เลขเด่นตัวเดียวเอาสิเด้อว่า เพิ่นได้สอนให้ เขียนปั๊บปั๊บปั๊บแล้วเอาที่รถ ห่วยก็บ่พลาดจักงวดเนาะให้มารถขอให้แต่เลขออกแล้ว เพราะมันสิได้เลขท้าย เลขท้ายสองตัวล่าง เอาไปเฮ็ด คันท้ายสองตัวบนนี่เข้ามาสู่บน
เอาตามนี้เด้อพี่น้องทางเพจครับผม
สองตัวล่างมันสิออกมาตัวตัวเด่นมันน่ะ เด่นปั๊บได้รวดรวดเนาะบ่พลาดจักงวด
อืม
แต่เฮ็ดมาอยู่นี่ งวดออกแปดสอง ออกแปดสองมันเลขล่างบอกตัวเดียวเนาะ คือหกเจ็ดรถออกมาก็หกเจ็ดรถงวดน่ะไปปล่อยวัดน้องตาลน่ะถึกทั้งบนทั้งล่างงวด <laughs> ปล่อยแปดสองกับหกเจ็ดแปดสองกับบนหกเจ็ดอยู่ล่าง บ่ได้กลับพร้อมเนี่ย เอาว่าคนโคราชที่ก็โทรมา โทรมาก็บ่มีหยังดอก พ่อพ่อบอกเนี่ยเสียค่าขนมไม่จัด <laughs> โทรมาเสียเดียวเนาะ แล้วก็สิบ่รับอีกเด้อสิว่ามาตัวสิว่า บอกถึงทั้งบนทั้งล่างเนาะ บอกตัวเดียวพร้อมนี่บ่บอกหลายตัวดิ งวดนั้น
ก็สรุปมาเมื่อนี้มาย้ำตัวใดก็พ่อ
ย้ำตัวเลขธูปมื้อนี้ ก็เอามาเข้าสู่อุบลที่เขา
เลข
เลขธูปก็ได้จุดธูปได้สามหกหก
สามหกหก
ครับตัวเดียว ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเลขที่ให้ไปต้องวัดกันยังคงไว้คือเก่า
คงไว้คือเก่า
มามาเพิ่มเติมคือเลขธูปเพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขธูปพ่อเนี่ยได้
แม่น
สามหกห้าเนาะ
ครับ
พอเมื่อว่านี่เป็นวันพระพ่อก็เลยจุดธูปได้สามหกหก
นี่นี่เอาเสื้อเขามาเพิ่ม เลข
ค่ะ
เลขที่มาปล่อยใหม่เนี่ย
โอ้มันหลายพ่อเอาลงซะมันหลาย เอาตามที่ปล่อยไปเนาะ
มันก็มีอยู่ มันก็มีอยู่สี่ตัว
สามหกหกกันระวังเด้อค่ะ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาพ่อเราจุดธูปได้สามหกห้าคันกลับหัวหกกับเก้าก็จะเป็นสามเก้าห้าตรงๆงวดที่ออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านั่นกับจุดธูป
ครับ ครับจุดธูป
ตรงกับเลขสูตรอุบลเนาะ
ครับ
งวดนี้พ่อ ได้สามหกหกกันระวังสามเก้าเก้าบ่พ่อ
อันว่า อันว่าบ่นั่น งวดแรกจุดธูปได้ เจ็ดเก้าเก้าเห็นบ่ ก็บอกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งมันก็ออกเก้าหนึ่งรถมัน
แล้วก็ออกเก้าเจ็ดเก้า
มันจะออก ศูนย์เก้าเจ็ดเลย งวดปีใหม่ก็จุดธูปได้คือเก้าบัด
อืม
จุดธูปมาปล่อยตัวเดียวนั่นเจ็ดเก้าเก้านี่เห็นบ่
แสดงว่าเลขทูบนี่บ่ท่านพลาดจักเทีย
บ่ทันพลาดจักเที่ย
วันนี้
งวดนั้นนะครับ งวดมันออกเจ็ด ออกสองเจ็ดสองเนาะ บัดนี้โอ้ยปูนี่เห็นได้สิได้อีกเนาะปูบอกแม่นเนาะ ขอได้บัด งวดรุ่นมามันก็ได้แปดเจ็ดสองเนี่ยเลขออกมากับแปดเจ็ดสองเลขล่างออกศูนย์สาม
ค่ะ
งวดนั้นเห็นบ่
เอาให้จับตามองเลขทูปพ่อปีซ่าไว้น้ำเด้อค่ะเอฟซี
บัดนี้เจ้าของก็บ่ถือเด้บ่เสียปูเนาะ ไปซื้อ สองเจ็ดแปดได้ตัวที นั่นงวดนั้น
อืม
<laughs> ซื้ออยู่แต่ว่าเสียอยู่แต่ว่า มันออกแล้วเด้ปูนเจ็ดสองมันออกอีกอยู่เว้ยออกมาก็เจ็ดสองตัวเก่า
เดี๋ยวงานเลขทูบนี่แน่นอน
เอ้เสียบบ่ว่า ครับแน่นอน
เลขทูบปู่เนาะค่ะ
ครับ เอาเพิ่นสิให้ไปเลี้ยวให้ให้จนรวยเพิ่นว่า
กันระวัง สามหกหกสามเก้าเก้าหรือสามหกเก้ากับหัวเลขหกเลขเก้าอยู่หันละเนาะค่ะ
ครับ บ่ได้ขอว่า เอาไปส่งวัดเด้อให้ลูกหลานเนี่ยมีอยู่มีกินเด้อปู่เอ้ย แล้วก็บอกว่าเอาให้รวยเท่านั้นล่ะเพิ่นว่า
โอ้
วางซั่น
พ่อขอแค่ขอให้มีอยู่มีกินตะปูว่าเอาไปให้รวยเลย
แม่น
ปาด
เออ ให้เอาซื้อไปเรื่อยนะเพิ่นสิให้ไปเรื่อยนะ
ค่ะ
บ่ว่าสิให้เออสิให้งวดนี้สิเศร้าบอกบ่แม่นมัน
ค่ะ
มันบ่แม่นเล่าบอกเป็นเลขธูปพุ่น
ค่ะ
เออ แต่มันสิเข้ามาหันรถ
แต่ ค่ะ
อธิษฐานแล้วมันเนาะ
เอาฟันหน่อยเนี่ยพ่อ
หื
ฟันให้นะ
ฟันเลขล่างก็ มีแปดเก้ากับแปดหกแปดเจ็ดนี่ล่ะ
เลขล่าง
แม่น อันเลขบนก็ดิ ฟันให้แปดห้าแปดหกเก้านี่ล่ะเดียวนี่ล่ะอ้อมอ้อมมาอันเลขทูปก็จะ
อ่า
หกหกสามนี่ล่ะ
หกหกสาม
สามหกหกสามนี่ล่ะ
สามหกหกนี่เนาะพอเนาะ
ครับนี่ล่ะ นี่ล่ะมันก็เข้ามากับสู่บนนี่เขาน่ะ
ค่ะ
เพราะเน้นสร้างมันก็น้ำสร้างมัน เลขน้ำสร้างมันเป็นเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่ง มันมาตองคือเก่าวันน่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อปรีชานะคะ
ครับ มันมีเท่านั้น
มักกะ
บ่หลายดอก
จัดขัดกับพานเนาะค่ะ
ซุ่มวงไว้นั่นล่ะ ซุ่มขีดเส้นใต้ไว้นั่นล่ะ ให้เน้นแน่นั่นล่ะ
อ่ะพิจารณาเบิ่งเด้อเอฟ
ครับ
ซี ขันมักนำพ่อก็จัดขันบ่มักกะผ่านนะคะ
อืม นั่นนั่นนะ
อ่ะขอบคุณอีพ่อเด้อจ้า
ครับครับครับเอาให้โศกๆมันๆเลยปังๆให้เขาเด้อ
สาธุ
มาจะใส่ก็ได้ผู้คนก็สิจับไว้ให้แล้วล่ะ อืม คอยเอาไปทีเล็กทีน้อยอย่าให้เฝ้าด้วยทีเดียวเถอะ <laughs> บ่หรอกบ่ร้อนเนาะโทรมาสามเที่ยมื้อเลขสิออก
นี่เกะ
พ่อเลยบอกว่า เจ้าซื้อบ่ได้เจ้าก็ซื้อรถเจ็ดสามห้าสามกับสี่สามให้มันได้สามตัวเด้อ บวกบนบวกล่างไว้นำเด้อ
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านคันมักกะจัดนำเลาโลด
บาดเลขออกมาแล้ว บ่ได้บวกล่างนี่พ่อซั่นโอ้ยฉันบ่มีดวงเนาะซั่นเนาะ <laughs> บ่ร้อนๆเนาะ บอกคักมันนั่นก็บ่บวกว่าซั่น
บ่คักปานนี้บ่ซื้อจักสิว่าจังไดติ
ซื้ออยู่แต่บ่บวกบ่บวกล่าง
กันนั้นแล้ว
ตรงๆบ่ได้กลับเนาะ
ก็เลยบ่ถูก
บ่ถูกตัว ยายนั่นเรายังถูกเราได้ ได้เก้าหาอยู่ยาย <laughs> ผู้เฒ่าน่ะได้ห้าพันอยู่
อ่ะแคปหน้าจอแคปหน้าจอจ้าพี่น้อง ชอบจัดขัดผ่านนะคะ ตัวเลขพอปีชาเล่าให้แนวทางนะคะ แนวทาง
อืม
เราเฮ็ดเองซื้อเองอยู่แล้วนะคะ ธูปกับแม่นธูปกับมาน
ครับ
งวดก้อนนี่ธูปเล่าได้สามหกห้าถ้าเฮาปิ้นหัวเลขหกเฮ็ดจังไดสิบ่ถือสามตัวบาทนี่ เนาะพอเนาะ
อืม ครับแม่นเด้อ
เอางวดนี้เราจุดได้สามหกหก พี่น้องลองอวยเลขหกลองเบิ่งก็สิเป็นสามเก้าเก้า
พอเขาออกสี่เก้าห้าเขาก็ได้
ค่ะ
ได้สามหมื่นพุ่นแหล้วเขาซื้อสี่เก้าห้าเนาะ
จ้ะ เอาขอบคุณคุณพ่อหลาย
<laughs> มันสิออกสามครับครับเอาเอาให้โชคๆรวยๆปังๆ
ๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟซี นำเด้อให้มันหมานๆกันค่ะ
ติดตามหวยรัฐบาลเป็นแนวทางให้เออ
เอาพ่อพ่อฝากท้ายคลิป
ครับ ซื้อยังได้ก็ได้ขอให้ติดแปดครับ เดือนแปดวันเป็นได้กับมาแปดงวดนี่ ฟันธงให้แล้ว
อิหยังก็ วลีเด็ด
ทีเด็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดแปด เนี่ยงวดนี่
โซโซกันไว้ก็บ่อยู่
อันวลีเด็ดแม่พ่อเริ่มวลีเด็ดหรอบ่
โมอยู่ ฮะ เด็ดบ่
จ้าวลีเด็ดอิหยังก็
เออเด็ดก็เอา
ลาม
ล่างนี่ก็เอาแปดเก้าแปดหกแปดเจ็ดนี่ละ อืม
โอ้เราบ่รู้ว่าวลีเด็ดคือหยังเราเว้าไว้ว่าลามสูไว้
อืม อืม เออ
ก็ขาด
แต่ว่าไก่บวกบนที่เก่าเออ
อืม
บ่ได้คุยคือวังหัน
จ้า
มันอกหักย้อนหกสามนี่ละ
ลงไม่เอา
<coughs> ถ้ามันออกล่างสิได้หกเจ็ดหมื่นอยู่ว่าซั่น
อืม
โอ้ยฟันล่างคักปวด
จ้า เอาขอบคุณพี่น้องเด
ครับค้รับครับ
อกะไล่สดกันยาวๆมากเกือบชั่วโมงเนาะ
ครับ
ขอบคุณคุณพ่อน้ำขอบคุณพี่น้อง
ครับครับ
เอฟ ซีพร้อมนะคะ
อืมอืม
ให้มันมานให้รวยๆนะพี่พ่อชุดนี้ซื้อชุดว่า
เอาไปรวย
นี่ล่ะวลีเด็ดหนึ่งนะคะ
ครับ
เอาไปรวยว่าซั่นแล้วว่า
ขอบคุณค่ะ
เออ
ครับ
ไปติดตามกันสิได้รถกัน
ลงเนาะ
อืม